คือพี่เตี้ยเนี่ยเขาเป็นสุนัขพันทางขาสั้นเขาตัวไม่สูงอะค่ะเขาก็เลยมีชื่อว่า
เป็นหมาเออเป็น อืม ตัวไม่สูงเป็นหมาจรอะเนาะพูดง่ายๆอืม
ใช่จากเดิมเป็นหมาจร แล้วทีนี้เนี่ยก็กลายเป็นเซเลบขวัญใจชาวเน็ต
อืม
แล้วก็ชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
อืม
โด่งดังเลย แต่ทีนี้เนี่ยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าพี่เตี้ยมช.หายตัวไป ก่อนจะไปเจออีกทีว่าพี่เตี้ยเนี่ยถูกฆาตกรรม
อืม
ถูกฆ่านั่นแหละค่ะ
อืม อืม
ยัดอยู่ในกระสอบพลาสติกลายการ์ตูนกลางป่า
อืม
ในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นย้อนกลับไป 3 ปีที่แล้ว ปี 63 ต่อมามีการฟ้องร้องเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมของปีเดียวกันค่ะ พนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่เป็นโจทยื่นฟ้อง 10 ตำรวจโทปริญญาหรือว่าแบงค์นะคะ ในฐานความผิดลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อ สะดวกแก่การกระทำความผิด แล้วก็กระทำการอันเป็นการทารุณแห่งสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะ ก็เมื่อช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ก็มีคำพิพากษาจำคุกผู้ต้องหารายนี้ละค่ะ นายแบงค์เนี่ยนะคะ
อืม
ว่าในข้อหาฆ่าพี่เตี้ยมช.จำคุก 6 เดือน ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ไม่รอลงอาญา
อืม
6 เดือน นะคะ แต่ทีนี้ก็มี
อืม
เขาเรียกอะไรอะ มีความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้ข่าวเนี่ย บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ 6 เดือนเองเหรอ น้อยไปไหม
อืม
อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
อืม
นะคะ
อะก็แล้วแต่ความคิดเห็นจ้ะ
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายนะคะ
อา